สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เสน่ห์ของคุณที่เขาหลงใหล Devil ใบแรกออกมาก็เป็น Devil เลยนะ อันนี้ The Star หกดาบ The World หนึ่งเหรียญ อันนี้เป็น The Hierophant นะคะ Hierophant สี่ดาบ และสองดาบ โอเค เสน่ห์ของคุณที่เขาหลงใหล ตัวคุณเนี่ย อย่างแรกเลยนะ อย่างแรกที่เขาหลงใหลมากๆเลยก็คือรูปร่างหน้าตาของคุณที่น่าจะไปตรงใจตรงสเปคนะคะ แล้วก็ในสายตาเขาอ่ะเขามองว่าคุณเซ็กซี่ คุณดูแบบมีเซ็กแอปเพีลสูง บางคนรูปร่างของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นเตะตาเขา ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแบบรูปร่างแบบมีเนื้อนมไข่อ่ะ คือดูมีอะไรนะคะ ดูอวบ ดูอิ่ม ดูแบบว่ามีน้ำมีนวลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายลักษณะที่แบบหุ่นดีไหล่กว้าง ดูมีกล้ามเนื้อแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รูปร่างดี รูปร่างสมส่วน ถ้าเป็นในเรื่อง 18 บวกนะ ก็คือถ้าเอาเรื่องรูปร่างเป็นหลักเนี่ย เราว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะ่ะเขาจะชอบสัดส่วนองค์เอว หน้าอกของคุณ แล้วก็เอว แล้วก็สะโพก คือตรงไหนที่มันแสดงถึงความเป็นผู้หญิงอะค่ะ เขาชอบมองตรงนั้นของคุณ เขามองว่ามันเป็นเสน่ห์ เสน่ห์ของคุณอยู่ที่รูปร่างที่เซ็กซี่ทรวดทรงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกอะไหล่กว้าง รูปร่างกำยำอะไรแบบเนี้ย ดูมีเซ็กแอพพีล ดูมีเสน่ห์ แล้วก็ถ้าใครที่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วเนี่ย เขา มองว่าคุณแซ่บ ลีลาของคุณบนเตียง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะแซ่บถูกใจเขาเลยทีเดียว <laughs> หรือถ้าใครยังไม่เคยมีเนี่ย ก็จะเป็นจินตนาการในเรื่อง รูปร่างอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ เพราะว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนั้น แต่ถ้ามีประสบการณ์แล้วก็อาจจะรวมเรื่องแบบลีลาท่าทางอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ทีนี้ เรื่องหน้าตาความโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่หน้าตาดีดูดีแล้วก็เรียกว่าตรงสเปคเขาอะเนาะ แล้วก็ดูโดดเด่นในสายตาเขาดูมีสปอตไลท์ฉายมาที่ตัวคุณ ทำให้ดึงดูดสายตาเขาได้ตลอดเวลาสมมุติแบบเดินมากับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยคุณก็คือโดดเด่นโดดเด้งออกมาจากกลุ่มสำหรับตัวเขานะที่เขามอง แล้วก็คุณเนี่ย เป็นคนที่ภายนอกอะดูแบบ ดูเรียบๆนิ่งๆนะไม่ได้เป็นคนที่แต่งตัวหวือหวาไม่ได้แบบเซ็กซี่อะไรแบบนี้แต่รูปร่างของคุณน่ะมันเซ็กซี่คุณอาจจะใส่เสื้อผ้าแบบมิดชิดเลยอะแต่ว่า มันก็ เผยสัดส่วนของคุณคือไม่ได้ใส่แบบโป๊ไม่ได้เปิดโชว์เนื้อหนังมังสาอะไรอะแต่ว่ารูปร่างดีอยู่แล้วมันไม่ต้องโชว์อะไรมากนะคะแต่ว่าภายนอกของคุณเนี่ยออกจะดูเรียบร้อยด้วยซ้ำออกดูแบบเป็นคนที่ ดูนิ่งๆดูเรียบร้อยดูสุขุมดูแบบไม่ได้เป็นคนแบบเปรี้ยวซ่ากากั่นอะไรแบบนั้นน่ะ แต่ว่าเวลาถ้ากรณีคนที่เคยมีอะไรกันแล้วอะคือเขาจะมองว่าคุณเนี่ย เวลาภายนอกอะดูเป็นคนนิ่งๆธรรมดาแต่พอเวลาอยู่บนเตียงคือคุณก็มีลีลาท่าทางที่เผ็ดร้อนเร้าใจซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ประทับใจเขามาก เพราะมันแบบว่าเหมือนพลิก หน้ามือเป็นหลังมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เขาด้วยนะคะ อะไรอีกแล้วคุณเนี่ยเป็นคนดีคนนึงเป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธไม่ค่อยอะไรกับใครมากมายนักเป็นคนนิ่งๆเฉยๆแล้วก็ไม่ค่อยยุ่งเรื่องคนอื่นนะคะแล้วก็ เรื่องเล็กๆน้อยๆหยุมหยิมอย่างเงี้ยคุณก็จะปล่อยผ่านคุณจะไม่เก็บมาใส่ใจ แล้วบางอย่างบางเรื่องเนี่ยปิดหูปิดตาได้ไม่สนใจได้คุณก็ทำ ไม่ใช่คนที่แบบคิดเล็กคิดน้อยไม่ใช่คนที่แบบ เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องอะไรก็เก็บมาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องราวใหญ่โตไปหมดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะค่อนข้างจะแบบใจเย็นใจดีแล้วก็ปล่อยวางได้ดี เป็นคนที่พิเศษมากๆคนหนึ่งสำหรับเขาเขามองว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่หายากในสังคมปัจจุบันเนี้ยเป็นอะไรที่ ควรค่ากับการดูแลทนุถนอมควรค่ากับการเก็บรักษาเพราะว่าการที่จะหาคนแบบคุณ ในยุคสมัยนี้ในสังคมนี้มันค่อนข้างที่จะหายาก อย่างที่บอกเขามองว่าคุณเป็นคนดีมากๆคนหนึ่ง ดีแต่ว่าไม่ได้จืดชืด นึกออกไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยเรียบร้อยนุ่มนิ่มอ่อนหวานอ่อนโยนแล้วก็คือทุกอย่างเป็นแบบนั้นเลยเป็นผ้าพับไว้แต่ ลีลาอะไรต่างๆก็คือจืดชืดไม่มีแบบความตื่นเต้นไม่มีความเร้าใจอะไรเลยก็คือจะเป็นแบบราบเรียบเหมือนเดิมปกติทุกอย่างแต่คุณเนี่ยเป็นเหมือนเหรียญสองด้านอะคือด้านหนึ่งเวลาที่เหมือนแล้วแต่กาลเทศะค่ะเวลาที่อยู่ในสังคมอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่หรืออยู่กับคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สงบเสงี่ยมเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนสุภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาอยู่กับแฟนอยู่กับคนรักคุณก็อาจจะมีมุมแบบ แซบๆเร่าร้อนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยพอให้คนรักได้ตื่นเต้นเร้าใจนะคะอ่ะแล้วก็ อีกเรื่องนึงที่เขาประทับใจมากๆแล้วก็หลงใหลมากๆเลยก็คือเขามองว่าคุณกับเขาอ่ะเข้ากันได้ดีเหมือนกับเป็น partner เป็นคู่ขาเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจกันได้ดีไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรร่วมกันมักจะทำได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือว่ามักจะมีความคิดอะไรที่มันสอดคล้องกันมันเข้ากันได้มันไปด้วยกันได้ยิ่งถ้าทำอะไรให้ความร่วมมือกันมันมักจะสำเร็จแล้วก็ สวยงาม คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันกลมกล่อมเข้ากับเขาได้ดีอะค่ะเหมือน ถ้าเป็นการเต้นรำก็คือเต้นใน step เดียวกันในจังหวะเดียวกันพร้อมเพรียงกันเข้ากันได้ สมมุตินะถ้าเป็นการเต้นลีลาศอะ คุณกับเขาคือเป็นคู่เต้นที่เข้าขากันได้ดีจะไม่มีการเหยียบพลาดหรือแบบผิดพลั้งพลาดพลั้งเหยียบเท้ากันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า step ของคุณกับเขาอ่ะมันลงตัวมันเข้ากันได้ดีมันเหมือนรู้ใจกันนะคะ เนี่ย ดูภาพนี้สิคนสองคนอะเล่นเปียโนด้วยกันคือเขาใช้มือซ้ายเล่นคุณใช้มือขวาเล่นคือเล่นด้วยกันเพลงเดียวกันช่วยกันเล่น ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างเล่นปกติเปียโนมันก็ใช้สองมือเล่นใช่ไหมแต่ว่าเขาใช้มือหนึ่งคุณใช้มือหนึ่งคือช่วยกันอะเหมือนอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมแบกโลกจับมือกันไว้แล้วก็ช่วยกันแบก เนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าคุณกับเขาอะเข้ากันได้ดีมากๆแล้วเวลาที่ทำอะไรร่วมกันหรือช่วยเหลือกันอะ มันลงตัวมัน มันจะออกมาดี มันจะออกมา perfect อยู่เสมอ แล้วก็มีความคิดหลาย ๆ อย่างที่มันค่อนข้างจะลงตัวและเข้ากันได้ดีนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ ก็คือเสน่ห์ที่ เขาหลงใหล ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ